พี่ทีคะสามตัวหน้าของเจ็ดแปดเก้าเนี่ย เลือกยังไงถึงจะแพง
อ่าอันนี้เป็นทริคหรือเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่ค่อยพูดศาสตร์อาจารย์นิติกิจเราดูเจ็ดตัวท้ายเนาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ได้พูดถึงหลักมงคลแต่ถ้าพูดว่าคุณจะเล่นเบอร์มังกรเบอร์เจ็ดแปดเก้าสังเกตง่ายๆครับเบอร์มังกรนะพวกหมวด ศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดเก้า ศูนย์เก้าเก้า อยู่ในกลุ่มของหมวดเบอร์มังกรที่แพงที่สุดเหตุผลที่มันแพงเพราะว่ามันเป็นเหมือนเลขกระจกแล้วกันเหมือนความหมายมันทับซ้อนตัวเชื่อมนะครับมันยังเป็นคู่มงคลจนไปถึงตัวสุดท้ายข้อต่อมาถ้าคุณดูดีๆเจ็ดแปดเก้าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นศูนย์เก้าแปดมันจะกลายเป็นเหมือนเจ็ดแปดเก้าหน้าเจ็ดแปดเก้าหลังเพราะฉะนั้นความหายากมันจึงยิ่งสูงเบอร์เจ็ดแปดเก้าเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่ามันสมบูรณ์ไหมก็ไปดูการลงท้ายด้วยอีกทีถึงจะให้ราคาได้ยิ่งสูงเนาะแต่ถ้าถามถึงสามตัวหน้าอย่างเดียวหมวดที่สูงสุดก็คือพวกศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดเก้า ศูนย์เก้าเก้าถือว่าอยู่ในเกาะกลุ่มแพงที่สุดสมมติเจ็ดแปดเก้า เจ็ดตัวท้ายเหมือนกันเยอะเลยแต่ขึ้นหน้าเป็นศูนย์หกสองเงี้ยหรือขึ้นหน้าเป็นศูนย์เก้าสามอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดูไม่ได้เสียมากแต่พอไปชนกับศูนย์เก้าแปดหรือศูนย์แปดเก้าปุ๊บยังไงศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดเก้าย่อมแพงกว่าเสมอ แต่สิ่งที่ผมพูดมาครับคุณยังไม่ต้องเชื่อผมแนะนำให้คุณศึกษาก่อนแต่ถ้าไม่มีเวลาศึกษาครับ at decoder หนึ่งห้าเก้า นะครับย้ำว่ามี แอดข้างหน้านะครับเข้ามาสอบถามได้หรือขอนัดหมอดูของเราได้ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อปรึกษาเรื่องเบอร์ครับ